อันนี้ของจริงเฮ้ย
ให้เดาให้เดา
เดาเหรอ อันนี้สีอ่อนกว่าอันนี้น่าจะเป็นพืชปะ ใช่เป็นของจริง อันนี้พืช อันนี้หมูจริง
อันนี้คือนักเก็ตจากพืช <laughs> และนี่ก็คือซอง
พลังงาน150อ่ะอีห่าอันเนี้ยกล่องในทั้งกล่อง500กว่าอีดอกโอ้ตายห่าพอดีอ้วกกันหมด อีดอกนี่เหมือนมาก เฮ้ยนี่เหมือนมากอ่ะ
เป็นเนื้อหมูที่ทำจากพืชที่ยังอร่อยอยู่
ลองชิมมาเปล่าๆ
อร่อยและกินง่าย แกรู้ป่าววันนี้มาถ่ายอะไร
ก็เรียกมานั่ง ถ่ายพยายามรีวิว
คือน้องบอกว่าวันนี้เป็นรีวิวอาหารเป็นอาหารที่ทำจากพืชไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์อันนี้ถ่ายยังอ่ะ โอเคสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนพยายามรีวิวคลิปนี้
ปกติไม่เคยไหว้ก็ไหว้งงชิบหายเลยกูอ่ะมา
พยายามรีวิวคลิปนี้ของเรานะคะเนื่องจากสถานการณ์
หมูแพง
โควิดค่ะโควิด -19 ค่ะทำให้เราจะต้องมีการถ่ายทำที่จะต้องมีการใส่หน้ากากใส่แมสแล้วก็ลดระยะห่างนิดนึงแต่เรานะคะมีการตรวจ
ว่าแล้ว
ATK แล้วคลิปนี้นะคะน้องฝึกงานค่ะเป็นคนคิดคอนเทนต์เนื่องจากสถานการณ์หมูแพงไม่ได้โควิด
อ่ะเมื่อกี้บอกโควิดอ่ะงง
เนื่องจากหมูแพงก็เลยเกิดเป็นไอเดียของคลิปนี้ขึ้นมาเป็นการรีวิวอาหารค่ะเป็นเมนูที่ไม่ได้ทำจากเนื้อสัตว์เป็นเมนูวัตถุดิบที่ทำจากพืชมีทั้งหมด2เมนูมีกระเพราหมูสับและคะน้าหมูกรอบเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกันที่เมนูแรกเอาเมนูอะไรคะน้าหมูกรอบ
เอาหมูกะเพราหมูสับ
ไม่อยากกินคะน้าหมูกรอบก่อนนะ
เอากะเพราหมูสับ
เอาคะน้าหมูกรอบครับมา เอาหมูสับหมูสับหมูสับมา
<laughs> คือทีมงานถือหมูสับรอแล้วไงคือถ้าเปลี่ยนก็ลองฮะ
โอเคอันนี้คือกระเพราหมูสับนะคะนี่
ร้านป้ากับร้านลุงอุ้ย
กล่องไหนกล่องไหนมันคือของจริงวะ
อันนี้ของจริงเฮ้ย
ให้เดาให้เดา
เดาเหรอ อันนี้สีอ่อนกว่าอันนี้น่าจะเป็นพืชปะ ใช่เป็นของจริง อันนี้พืช อันนี้หมูจริง
อ่ะหน้าตามันค่อนข้างเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาอุ๊ย
นั่นไงกว่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันมาขออนุญาตถอดแมสนะคะมาชิมเอากล่องนู้นก่อนก็ได้กล่องนี้ฉันคิดว่าเป็นของจริงเป็นหมูจริง
ก็คิดว่าอันนี้ปลอมอันนี้จริง
ถ้าใครผิดกินพริก
ดิวดิว
เป็น
ดิว
เป็นการสั่งที่แบบว่าไม่สนใจอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนเป็นกล่องแรกนะคะกล่อง A ติดจมูกเอาให้หน่อยสิ มาเริ่มชิมกันเลยค่ะทุกคนเอาตักสี่รออะไรอยู่ล่ะ
เอากินก่อนก่อนแล้วกันใช่ป่ะ
ใช่กล่องเดียวกันก่อนนี่ค่ะทุกคน อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริง
อันนี้คิดว่าของจริงไม่มีกลิ่นอะไรที่แตกต่างจากเดิมแต่หน้าตามันก็คือของจริงนะหน้าตามันก็เลยเหมือนจริง
อืม
เริ่มงงแล้ว
อันนี้หมูจริง
ต่อมาเลยอันนี้ต้องของปลอมแล้วเพราะอันนี้เราคิดว่าของจริงมาลองชิมกับข้าว
อืม คืออันนี้สีมันเข้มกว่านะ น่าจะแบบ
ตอนแรกคิดว่าสีมันเข้มกว่าแล้วคิดว่ามันเป็นของจริงนะนี่ค่ะทุกคน
โอเค
กล่องที่สองนะคะ ร้อน หืมยังไม่ทันเคี้ยวอ่ะกลิ่นก็รู้แล้ว อันนี้คือกล่องที่เป็นหมูปลอมหมูไม่ใช่หมูปลอมหมูที่ทำจากพืชให้ feel เหมือนกินเจมากเลย
อืมใช่คือที่รู้แค่รู้สึกว่า texture ของการเคี้ยวมันต่าง แต่ว่ารสชาติไม่ได้ต่างนะ
รสชาติคือเป็นเนื้อหมูที่ทำจากพืชที่ยังอร่อยอยู่
มันต้องชิมมาเปล่า
อร่อยและกินง่าย เฮ้ย work อยากจะบอกว่าเอาจริงๆเนื้อหมูที่ทำจากพืชอะมันเหมาะกับคนที่เป็นมังสวิรัติอะที่เขาแบบไม่อยากกินเนื้อหมูอะ
ๆเออดีนะ
อุ้ย
แล้วมันได้โปรตีนเหมือนกันปะ
นะเอาอันนี้มาดูดิ
คือได้โปรตีนเหมือนกันก็ work นะ หรือว่ามันแบบ
นี่อันนี้คือแพ็กเกจมันนะคะลองอ่านก่อนโปรตีน11กรัม
อืม
140แคล อันนี้คือเท่าไหร่
79 บาท
อันนี้คือ79บาทแต่นะตอนนี้หมูบ้านเราราคาอยู่ที่ประมาณ290
230ต่อกิโล
230กิโลก็คือ
79
ได้ประมาณ200 กรัมเอาลองบวกแล้วคูณหารดิ
อันนี้ 3 ถุงเท่ากับหมูโลนึงใช่เออใช่หู
220 กรัม ใช่ ใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวฮะ
395
300ก็เอาแพงกว่า <laughs> ทุกคนแต่เราจะรู้ได้ไงว่าวันพรุ่งนี้
เขินเลย เชื่อกูเถอะอันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาเชื่อกูเถอะ
<laughs> ทุกคน
กะเอามาบีบหมูเต็มที่เลยแต่ไม่ได้เตรียมกันมา
ทุกคน
เชื่อกูเถอะ
ทุกคนแต่วันพรุ่งนี้หมูอาจจะราคา500ก็ได้กิโลละ500 ก็ได้
มันโป๊ตั้งแต่เกี้ยวหยิบมือถือมาแล้วคิดก็คงก็ตกใจแบบมึงอย่าคิดนะมึงอย่าคิดนะกูก็ไม่ได้มองใครเลยกูคิด
โอเคเอาเป็นว่าถ้าในเรื่องของราคาค่อนข้างจะที่จะแตกต่างกันอะถ้าในเรื่องของรสชาติถ้าต้องการกินเพื่อทดแทนคิดว่าทดแทนได้
อืม
ถ้าต้องการสุขภาพสำหรับคนวีแกนหรือมังสวิรัติอันนี้ก็ได้ product ชิ้นนี้ได้ค่ะเป็นเนื้อสัตว์จากพืชอะ
เออดีนะเฮ้ยนี่คอเลสเตอรอลศูนย์
ศูนย์แต่อันนี้สมมติถ้าเป็นหมูสับที่ติดมันอาจจะมีคอเลสเตอรอลอ่ะเอาเป็นประมาณนี้รสชาติได้10เต็ม10 10เต็ม10ไปก่อน10เต็ม10
เดี๋ยวเราต้องมาเฉลยว่าอันไหนเป็นหมูจริง
อ่ะ ลืมทีมงานอุ้ยไม่ได้เตรียมอะเนาะ
คือมั่นใจไปแล้วว่าอันนี้เป็นหมูปลอม
อันนี้เป็นพืชค่ะ
อันนี้เป็นพืช
อันนี้เป็นพืช
คำตอบก็คือถูกต้องครับ
คือ ไม่มีโอ๊ย
เฮ้ยดีว่ะเลยไม่ไปกินหมู
เฮ้ยเพราะว่าเรากิน
เนื้อปลอม เนื้อบด
<laughs> เนื้อสัตว์ที่ทำจากพืช
อันนั้นแต่จะเพื่อ
โอเค เมนูต่อไปนะคะเป็นเมนูคะน้าหมูกรอบตาดา อันนี้คือหมูกรอบจริง
โอ้อันนี้ชัดเลย
โคตรต่างอันนี้เหมือนฟองเต้าหู้เหมือนกันนะ
เออใช่หัวเต้าหู้
เนี่ยตากล้องเห็นปะเนี่ยแตกต่างกันมากมาชิมกันเลย
อันนี้เหมือนเห็ดนะขอชิมหมูเปล่าก่อนได้ป่ะจะได้รู้เลย
ได้ชิมหมูเปล่าๆ
ชิมอันนี้ก่อน
เป็นหมูกรอบที่ทำจากพืชนะคะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยมันดีอ่ะ
เหมือนข้าวหมูกรอบที่เป็นหมูกรอบที่ทิ้งไว้หน่อยอ่ะแบบ
แช่
เออทอดไม่เก่ง
เฮ้ยทุกคนแต่ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ปะคิดว่าจะได้กลิ่นเต้าหู้หรือกลิ่นเห็ดที่หึ่มแต่อันเนี้ยมันอร่อยอ่ะมันอร่อยแบบอร่อยอ่ะอ๋อแต่สมมติถ้าใครคาดหวัง texture ที่มีความกรอบ
เอออย่าไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ใช่ เหมือนอะ
อืม เหมือนนะ
ทุกคนเหมือนมาก
อันนี้คือเขาบอกว่าถ้าอยากได้ texture ความกรอบคือต้องเอาไปทอดก่อน ทอดแล้วก็ค่อยมาผัด
อ
แต่นี่เราให้ป้าทำเลย
ื ม
ใช่อันนี้มาผัดเลย
ใช่ไหม
เฮ้ยถ้าเพอเอาทอดกรอบไม่แน่นะเนี่ย
คือในถุงมันจะเป็นหน้าตายังไงอะในถุงมันอะมันจะมีความชั้นที่มีการเลียนแบบเนี่ยเหมือนมากเนี่ย
เออ ถ้าทอดก็คิดว่าเหมือน
ถ้าเราไปทอดก่อนที่เราจะเอาไปผัดอะคือเหมือน
ใส่พวกหม้ออบ
ได้
เออ
เฮ้ยอันนี้เลิศนี่โอเคเลยเมนูนี้เลิศ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เลิศแบบเลิศเลยเนี่ยคืออยากจะบอกว่าเราสองคนนั้นยังไม่กินหมูกรอบจริงๆเลยนะเพราะว่ามันอร่อยคือได้กี่บาทราคาเท่าไหร่อะแพงวะ
เออใช่
79เท่ากัน
79ถ้าหมูเลยเหรอถ้าหมูสับเลยหมูกรอบมันจะอ้วน
เท่ากัน
อ
มันจะมีไขมันคอเลสเตอืรอล
มอืม
ใดๆอันนี้คือศูนย์
ว่าตรงนี้นะเอ้ย
work ตรงนี้เลย
นี่ไงแค่ว่าถ้าเกิดทอดเป็นแบบนี้แน่นอนให้ดูเลย
อืม อืม
เออทอดเป็นแบบนี้เออถ้าแบบนี้เหมือนเลยนะพลังงาน150อ่ะอีห่าอันเนี้ยกล่องในทั้งกล่อง500กว่าอีดอกโอ้
อืม
ตายห่าพอดีอ้วกกันหมด โอ้โห
โมโหอะไรเบอร์นั้นพอโมโหแล้วจริตจะเปลี่ยนอ่ะโอเคอันนี้นะคะก็เป็น2เมนูนะคะที่เป็นเนื้อสัตว์จริงกับเนื้อสัตว์ที่ทำจากพืช
เออ
อ่า
โหเห็นกันอยู่
โอ้ชัดอยู่แล้วอะว่าอันนี้หมูปลอมอันนี้หมูจริง
<laughs> ชิมมาตั้งนาน
อืม
อันนี้หมูปลอม
อืม
หมูที่ทำจากพืช
อ่าถูกต้องครับ
อืมโอเคสุดยอดสุดยอด
กินอีกเหรอ กินอีกเหรอ อ่ะอันต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายแล้วใช่ปะ
ใช
มาเมนู
่
มีเหรอ
สุดท้ายอ่ะเมนูต่อมาค่ะเป็นอะไรคะน้องแฟรงค์
เมนูสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไม่บอกว่าอันนี้คือทำจากพืชหรือว่าจากนักเก็ตจริง
ทำไมกินแล้วกลัวโดนด่า
ถือยังไงไม่ให้แบบ
เขาทำแบบนี้ตอนในรูปเขาจิ้มแบบนี้เขาก็ถ่ายรูปหมูแพงก็ช่างมัน
ไหนบอกจะไม่พูดโอเคค่ะมาชิม
ขอโทษแฟนคลับด้วยนะครับ
ขอโทษนะคะไอ้นี้เป็นคนพูดค่ะ
ก็นักเก็ตไงทำไมก็เนื้อนักเก็ต
จากไก่หรือจากพืชอันนี้ไม่ใช่นักเก็ตปกติหรออันนี้แกฉันว่ามันต้องหักมุมจริงๆมันจะหลอกว่าอันนี้เป็นพืชแต่จริงๆมันคือไก่จริง
ประสบการณ์กินนักเก็ตมาตั้งแต่เด็กเป็นคนเข้า KFC เข้าทุกอย่างต้องซื้อนักเก็ตพูดเลย
นักเก็ตไก่ขอตอบนักเก็ตไก่ค่ะ
นักเก็ต นักเก็ตไก่
อันนี้คือนักเก็ตจากพืช <laughs> และนี่ก็คือซอง
วิดอกนี่เหมือนมาก เฮ้ยนี่เหมือนมากอ่ะ
ยี่ห้อเดียวกันที่เอามาครับ
เฮ้ยนี่เหมือนมากเหมือนจริงๆ
ดูดิ นี่คือพืชนะแกเนื้อสัมผัสมันเหมือนไก่มาก จริงปะอันนี้คือจริงปะไม่ได้สับขาหลอกใช่ไหม
ถ้าเกิดเทียบ
ไม่ไม่ไม่นี่คือของจริงแล้ว
ถ้าเกิดเทียบราคากับ KFC อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อันนี้79 บาทเท่ากันหมดเลย
เฮ้ยแฟงคิดนะนักเก็ตมันคิดชิ้นแยกนะ6 ชิ้น85 บาท
6 ชิ้น85อันนี้12 ชิ้น79อันนี้ work แถมไม่อ้วนด้วยเป็นไงทุกคน เหมือนมาก
เฮ้ยเหมือนมากอ่ะ
อันนี้เหมือนจริง
เหมือนจนเราตกใจอ่ะ
มึงเอาอันนี้มึงเอาไก่กินยัดเข้าไปหรือเปล่าแล้วหลอกกันเนี่ย
มันมีเนื้อส่วนผสมอะไรนี่ส่วนผสมแกอ่านส่วนผสมที่เขาทำจากอะไร
โปรตีนจากถั่วเหลือง 59% แป้งชุบทอดมันใส่แป้งอย่างนั้นแหละอันนี้แล้วก็เครื่องปรุงรสโอเคสารมีหอมหัวใหญ่ผงสารสกัดจากยีสต์พริกไทยผง
ไข่ขาวผง น้ำมันถั่วเหลืองสำหรับทอด วัตถุปรุงแต่งรสอาหาร โมโนโซเดียมกลูตาเมต
คือหลักๆก็คือเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง
อะไรไม่รู้ว่า เขาบอกว่าแต่ผู้เขามีข้อมูลเอ้ยตรงนี้ดีอ่ะมีข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารด้วยนะว่ามันมีถั่วเหลืองมีไข่มีแป้งสาลี
สมมติถ้าใครแพ้ถั่วเหลืองไข่หรือแป้งสาลีนะคะก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับสินค้าตัวนี้อาหารอันนี้
ลองไปจิ้มซอสดูถ้าจิ้มซอสจะรู้รสจริงๆก็เหมือนอยู่ดี
อะ ลอง กินออกมายังมีความรู้สึกเป็นชิ้นไก่เนี่ยไอ้บ้าทำไมเก่งจังวะ
เฮ้ยดี
จบยังไงก่อนอะว่าละอุ๊ย
ดี ดีกูจะซื้อ
ตกใจ
เป็นคนชอบนักเก็ตมากเลย
เอาขอเอาซองที่เหลือมาอ่านหน่อยสิ
เฮ้ย
หลักๆเลยค่ะทุกคน3สินค้าตัวนี้นะคะทำมาจากถั่วเหลืองและแป้งสาลีอ่ะปิดจบให้หน่อยดิ
หลักๆก็พูดไปแล้วเนี่ยหลักๆเลยนะครับ3ตัวนี้ก็คือทำมาจากแป้งสาลีและถั่วเหลือง
สลับครับ
มันต่างตรงไหนวะเหมือนนะ
ค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่แบบเริ่มต้นอยากกินมังสวิรัติหรือว่าเป็นวีแกนนะคะก็3สินค้าตัวนี้นะคะค่อนข้างตอบโจทย์หรือใครที่อยากจะลองเปลี่ยนแนวอยากจะมีความรักสุขภาพไม่อยากกินเนื้อ
ใช่ไม่อยากกินพวกอะไรแบบนี้ไม่อยากเลอเหม็น
อ๋อไม่อยากเลอเหม็น
ไม่อยากเลอเหม็น
อันนี้คือทดสอบแล้วเลอไม่เหม็นนะคะสมมุติถ้ากิน3สินค้าตัวนี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับช่อง
Wonderful Channel ให้ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้บ๊ายบายเด็กๆต้องมาชิมแกเอาพวกข้าวกล่องอะไรแกแล้วแกมาชิมอ่ะฉันเอาช้อนมาให้แกแล้ว
ไม่เหมือนนะ มีโซเดียม
เอาแค่พืชอะเอาแค่พืชอะ
660 มิลลิกรัมต่อ 100กรัม660มิลลิกรัมต่อ100กรัมก็ถือว่าน้อยนะคือสำคัญคืออีหมูสองอันเนี้ยไม่ใช่อีหมูเลยมันเป็นธัญพืชใช่ไหม
เอาช้อนมาช้อน
มันสูงคอเลสเตอรอลอ่ะ
อย่าเพิ่ง
พวกที่คนเป็นสูงคอเลสเตอรอลก็คือกินได้
ใช่ใช่
ไอ้ พวกที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงอ่ะเออใช่รู้แล้ว
เอาแกชิมแกชิมแกชิม
อันนี้ผู้ที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงกินได้ที่เป็นผู้ป่วยอ่ะกูคุยกับใครนะคุยกับกล้องก็ได้อ่ะ คนที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงกินได้อันนี้แนะนำที่แบบว่าคุณมันจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่เขาแบบว่าคอเลสเตอรอลสูงอ่ะกินได้นะ เออว่ะเออใช่อันนี้เป็นทางเลือกที่ดีก็ดีอ่ะดีเลยถ้าวันหนึ่งราคาที่หมูมันขึ้นแบบโลละพันอะไรอย่างเงี้ยก็มากินอันนี้
บ่นอะไร
น่าจะตอบโจทย์คือมันดีมากๆทุกคนคือแบบ
เป็นไงเด็กๆเอ้
เราแนะนำว่ามันดีมากๆอ๋อโอเค
ยพอแล้ว จบแล้ว
อ๋อจบแล้วเหรอ